มาดูกันดีกว่าค่ะว่าถ้าแฟนเก่าคุณกลับมาง้อคุณควรให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ คุณควรให้โอกาสเขาหรือเปล่าไพ่หนึ่งใบ ไพ่ใบที่สองจะเป็นไพ่ใบสรุปเสมอสำหรับพี่กันนะอะถ้าดูจากทรงแล้วถ้าเขากลับมาขอคืนดีอ่ะคุณว่าควรให้โอกาสเขาไหมอ่ะเหมือนเหมือนคุณยังปิดกั้นอยู่นะ คุณยังมีความเชื่อว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวมันต้องกลับไปหามือที่สามชัวร์เลย หรือว่าถ้าคบกันอีก มันก็มีปัญหาเรื่องมือที่สามอีกแน่นอน พี่การจะใช้ไพ่ใบที่สองเนี่ยเป็นใบสรุปเสมอและเหตุการณ์อันนี้คือก่อนใบสรุปใช่ป่ะดังนั้นน่ะมันก็ยังสามารถแปลได้ว่าต่อให้คุณนะกลับให้เขายอมเข้ากลับเข้ามาในชีวิตนะแต่ตัวคุณเองอ่ะจะรู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนมี ปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันขวางกั้นความรู้สึกที่แบบว่า มันไม่สามารถเป็นเหมือนเดิมได้เลยเพราะคุณเคยนอกใจฉันไปมีมือที่สามต่อให้เขาไม่มีใครนะแต่ไอความรู้สึกที่ว่าเขาทิ้งคุณไปแล้วไปอยู่กับคนอื่นน่ะ มันก็ทำให้คุณไม่เปิดใจให้เขาแล้วอีกประการหนึ่งที่สามารถแปลได้ด้วยบางทีคุณปิดกั้นเขาไม่ยอมให้อภัยเขาเพราะคุณนั่นแหละมีคนอื่นแล้วมีตั้งต้นอะไรใหม่เรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้าจะรับเขามาในชีวิตอีกก็กลายเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเหมือนเดิมดังนั้นนะถ้าใครตัดขาดใคร move on ไปแล้วนะระวังนะให้โอกาสเขาไปจะเจอปัญหารักสามเศร้าไม่จากเขาก็ทางฝั่งเราเองนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ค่ะ